เราขึ้นไปบนดอยไม่ได้เราก็เลยอยากให้น้องเนี่ยหนาวเหมือนตอนไปถ่ายซีรีส์
อ่า
มันไม่หนาวขนาดนี้ไง
จะทำยังไงนะให้มันหนาว
เอางี้เอางี้ง่ายๆเรามีถังน้ำแข็ง
ครับ
พร้อมกับน้ำที่เย็นมากๆทั้งคู่แพ้ใช่ไหมครับต้องเอาเท้าสองข้างเนี่ยลงไปจุ่มแช่ไว้
เย็นมาก เออ
ภายในเวลากี่วิดีสามสิบวิหรือยี่สิบวิดี
ยี่สิบ
สามสิบวินาที
โอเค
สามสิบวินาทีสามสิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วเอาเท้าจุ่มนะครับจะเริ่มนับนะครับ
อ้ออ้ออ้อ
ลงไปเริ่มแล้วเอาจับเวลา
นั่นแน่ๆแรกๆก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับแต่นั่นไงเริ่มช้าแล้วไหมล่ะ
แข็ง มันจะ
เขาบอกว่าจิตมันเป็นจิตเป็น
อุ้ย
เหลือยี่สิบวิแล้วครับ
นายกายเป็นบ่าว
พอแล้ว
เหลือแค่
เจ็บเจ็บเจ็บ
พอแล้วจริง
ดูสภาพครับเอิร์ธเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วล่ะครับแต่มิกซ์เนี่ยเหมือนยังกลั้นไว้อยู่เลยครับ เอ๊ดูไปดูมาภาพนี้มันคุ้นๆแฮะโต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 เหมือนเดิมเป๊ะมากี่ครั้งก็ยังแพ้แบบนี้เข้าตำราแพ้เป็นพระชนะสักทีเถอะโอ้ยแต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะโอ้ยจะไปแกล้งเขาด้านโดนเขาโต้กลับซะงั้นนะซิงโอ้ย
โอเค พอแล้วเจ็บเจ็บเออจะจะบีบจะบีบแขนพี่พี่เจ็บ
ตอนนี้เนี่ยดูไม่ออกเลยว่าใครถูกลงโทษกันแน่เนี่ย
เอิร์ธมันจะเอิร์ธแรงเยอะมากเขาเก่งแล้วเขาบีบอ่ะ เหมือนแขนกูจะแหลกเลยอ่ะ ไอเอิร์ธ ดูแถวบ้านเรียกห่อเลือดฮะสรุปซิงโดนทำโทษ
แต่ความเย็นนี้ก็ทำให้เอิร์ธและมิกซ์เนี่ยคิดถึงความรู้สึกบนผาปันดาวที่ได้อยู่ด้วยกันในวันนั้นนะครับแม่แม่แม่หนาวที่ขาแต่ทำไมมันอุ่นที่ใจล่ะเนี่ย
ครับผมและทั้งหมดก็คือรถโรงเรียน School Rangers นะครับอยากถามมิกเอิร์ธเป็นไงบ้างครับได้กลับมารายการนี้อีกครั้งครับ
ผิดหวัง
ผิดหวังกับผิดหวังกับพวกผมเหรอ
เพราะอะไรผิดหวัง กับใครฮะกับใคร
ผิดหวังกับตัวเองเนี่ยแหละครับ
ให้คุณทำดีแล้วนะ
ผมแพ้อีกแล้ว
มิกเป็นไงบ้างต้นรายการบอกว่าเราจะมาแก้แค้น
เออเมื่อกี้พูดว่าจะตบให้ยับ
เออแล้วตอนนี้
โดนตบจนยับโดนตบจนยับ
เออ
แต่แต่แต่รอบหน้าเราผมมาอีกพวกพี่ไม่ได้ชนะผมหรอก
เออ เออ
ผมจะไปฝึก skill มา
โอเค
ให้ทั้งสองคนฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ตอนนี้มีกำลังมีซีรีส์นิทานพันดาวกำลังกลับมา rerun ใช่ใช่ทางช่องไหนฮะ
รีรันอยู่ด้วย
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
จ้าแล้วมีผลงานอื่นไหม
ฝากด้วยนะครับ เอาเพลง
เพลงหน่อยเพลงหน่อยฝากเพลงหน่อย
เอาเอาเพลงผมแล้วกันครับ cover นิทานพันดาวครับแล้วก็เพลงผมเองนะครับสายตาโกหกไม่เป็นครับอามิกบ้าง
ผมก็เพลงคนแบบไหนครับผมแล้วอาจจะมีผลงานใหม่เร็วๆนี้
เออ
ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
เป็น เป็นเพลงหรือเป็นซีรีส์
เป็นเพลงด้วยซีรีส์ด้วย
แล้วก็เออ
เออ ขอบคุณมากนะครับน้องเอิร์ธกับน้องมิกนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับนะครับ